นะครับกินข้าวครับ
อืม
โอ้น้องตองก็กำเอากำเอาแล้วบาดนี้ เออคุณย่าก็ขึงข้าวอยู่ นั่นน่ะ
น่าจะเก่งเลย
ข้าวก็มีแต่
โอ้ ย งานจริง
เม็ดขี้ดิน
เนี่ย
เออ
เย็บแยกกันมุ่งก็ง่าย
ข้าวกินสมัครเนี่ยทั้งเวิร์ด
มากินข้าวบัดนี้
กินเลย กินไม่ได้ละเนี่ยหลาย
อืม
หิวข้าวแล้ว
มันมากินพร้อม
ที่แยกกันมุ่ง
เบิ่ง ก็
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าว พูดเอ้ยยุ่งหลาย
ปากกินอ้อย
หลายมันเยอะ
โอ้ยเมาเขาอยากอันยุ่ง นี่แก้วเลยปลาทูไข่ เออคือละหนาวไข่เนี่ยบัดเนี่ย เอออาบน้ำหมดมือเลย
พรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้ไปทำงานมันบอก
ไปฝนไม่ตก กินข้าวค่ะ เอฟ ซี นะหันหลังให้นะ
มันอยู่ เห็นจะข้าง
เปิดดู
วันเสาร์อาทิตย์เด้
เสาร์อาทิตย์สำหรับพอนั้นไม่ได้ปิดหยุดราชการ
วันนี้ก็รอด
เออวันอาทิตย์นะเราได้หยุดอยู่ วันอาทิตย์
วันเสาร์เด้
วันเสาร์บ่ได้หยุด
เพราะ
มีปีเลย
เพราะว่าเขาไม่หยุด
นะ
เขา
ถ้าหยุดคือไม่ได้เงินเลย
อืม
อ๋อ
ไม่ได้นะ
วันเสาร์พ่อไปทำงานเหรอ
ไป เขาก็อยู่เฮือนเอ็นเอ็นเอ็น อยู่งานบอกไว้ไว้ เออ เขาก็อยู่อ่านหนังสือซักเสื้อผ้าอืม
ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้า
เห็นไหม รถแกง ปลาทูบอก เจอทำไข่ โอ้กินนมเยอะ กินนม
อะไรที่มันแล้วเชื่อ ทาง ครับ
กวาด
พ่อ หนูมีอะไรจะให้ฟัง
ทำไร
เออ หนูไม่รู้เป็นไรอ่ะ เออหนูนึกว่าหนูเป็นเออ หนูหนูอันนี้สมมุตินะ หนูรู้สึกเหมือนหนูเป็นเป็นเอออะไรนะไหลย้อน ไหลย้อนกรดไหลย้อนเพราะว่าตอนนั้นน่ะกินข้าวเที่ยงใช่ไหม แล้วพอกินเสร็จอ่ะ พอกินเสร็จกำลังกินอ่ะมันแบบว่ารู้สึกแบบมันกลืนไม่ลงแล้วมันแบบ หยุดหายใจเองอย่างเงี้ย แล้วคือก็ไปกินน้ำ
เออ
อันนี้หนูก็เป็น
กินเด้อน้ำเลยมัน น้ำไม่กินดู มันมันไม่ได้รอเลี้ยงคอเท่าน้ำคอเท่าแห้ง
ไอตอนกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยหนูก็เป็น มันมันเคี้ยวแล้วแบบมันอยากกลืนแต่มันก็กลืนไม่ลงแล้วมันก็ต้อง
อ๋อ
มันไม่ลง
เออ
นี่ถ้าต้องเอาน้ำ
อืม น้ำไม่หลังมันเขินของอื่น
พอก็เพิ่มปากเลย
เหรอ พ่อเคยเป็นเหมือนกัน
เป็นเพราะว่าเรา
แล้วพ่อทำยังไง
เอทานแล้วก็กินน้
นี่อันนี้ยังไม่ได้แทนพ่อมันยำยำแล้วมันกลืนไม่ลง
ำแล้วลาลาเขาเอิ้นว่าแข็งเขา
พ่อมันกลืนไม่ลงมันจะหายใจไม่ได้
อืมแล้วลามันคาคอ เขาเอิ้นว่ามันคาคออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต่อไปเอสมัน แบบนี้ดูดูแล้วนึ่งเราไม่กินน้ำมันคอคอเสียเลย เราต้องกินน้ำบ่อยๆเลย
น้ำแร่
อีกอย่างหนึ่งเราเฮ็ดให้เราเป็นลมได้ เป็นลม
หนูจะพยายามกินน้ำบ่อยๆแล้วกัน
คือ
พ่อ
แล้วนมน่ะ นมน่ะกินแล้วบ่
อันนี้กินไม่ได้เรียกว่ากิน
บุกคนน้อยอยู่น้ำโมยอะไร ไม่เอามากิน
สองทุ่มแล้วนอนได้แล้ว ปิดประตูได้แล้ว เอางัดมาไว้แต่ก่อน เดี๋ยวพอแล้วปิด
เขาเป็น
เอางัดมามาตู้เดียวแต่ก่อนเพราะว่ามัน มันงัดไม่ได้ถ้าต้องเปิดสอง เออ
หลังหู
เดี๋ยวพี่น้อง
แกงแกงเธอไหม
แกงต้ม ใส่มัน
เออกินเลย
แกงต้ม
นะ ไม่บอกเลย
ก็ขึ้น
มันมัน
เออ
เมื่อเอาผักมันมากินแล้วเนาะ
ได้มันจะ
ผักกาดสด
มีคนโหดนะ
ปัก
ก็คือห้องที่ก็
ปักนั่นแหละแต่ว่า
เก๋